สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่า Kota Raya นะฮะ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะ เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็บรรยากาศตอนนี้นี่ก็ฝนเนี่ยกำลังตกเทลงมาเลยนะครับสำหรับบรรยากาศที่ Kuala Lumpur ในประเทศมาเลเซียนะครับผู้คนหลายคนนี่ก็มาหลบฝนกันนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของป้ายรถเมล์ด้านหน้าห้างโกตารายานะฮะ แล้วก็จะมีพวกบรรดารถแท็กซี่จอดเรียงรายอยู่ ด้านหน้านี่ก็เป็นสะพานลอยครับ จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณถนนเปอร์ตาลิงครับ แหล่งที่ขายพวกสินค้ามือสองของ Kuala Lumpur นะฮะ ก็ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ จะเป็นจุดที่มีชาวฟิลิปปินส์นะครับ คนอพยพจากหลากหลายประเทศนะมาอยู่รวมกันนะ แต่จุดหลักๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชาวฟิลิปปินส์นะฮะ ตรงนี้เนี่ยถูกขนานนามอีกชื่อหนึ่งก็คือ Little Manila นะฮะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยจะเจอกับพวกบรรดากลุ่มชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากครับเนี่ยฮะ ก็ส่วนใหญ่นี่ก็ที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์แล้วก็จะได้ยินพวกสำเนียงภาษาตากาล็อกนะครับ ซึ่งเป็นภาษาพื้นถิ่นของทางประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ ด้านนี้นี่มีบริการโอนเงินกลับประเทศมีโอนเงินกลับประเทศไทยนี่ก็มีนะครับนี่โอนเงินกลับฟิลิปปินส์นะฮะ ก็ที่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่แรงงานต่างชาตินี่จะอยู่กันนะฮะ ก็นอกจากฟิลิปปินส์นะก็จะมีทางด้านของ อ่าอินเดีย เนปาล พม่า บังคลาเทศพวกนี้นะ ที่จะมาอยู่นะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบรรดาชาวฟิลิปปินส์นะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณทางเข้านะครับนี่ครับบรรยากาศในช่วงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี่ค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควรนะครับ ด้านนี้นี่เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือนะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะฮะ หลากหลายสกุลครับ ทั้งเงินบาท เงินดอลลาร์สิงคโปร์ เงินริงกิตนะครับ เงินดอลลาร์อเมริกา เงินยูโร เงินรูเปียอินโดนีเซีย เปโซฟิลิปปินส์นะครับ หยวนจีน แล้วก็เงินด่งเวียดนาม แล้วก็อีกหลากหลายสกุลนะครับเนี่ยด้านตรงนี้นี่ก็จะมีพวกร้านขายโทรศัพท์มือถือนะฮะครับบรรยากาศนี่ค่อนข้างจะคึกคักเลยครับ โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ซึ่งก็เป็นวันหยุดของที่มาเลเซียเนี่ยครับ บรรยากาศที่เนี่ยคือประเทศมาเลเซียนะฮะ แต่ให้อารมณ์เหมือนกับอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับเนี่ยครับพวกบรรดาชาวฟิลิปปินส์นี่ก็มาแลกเงินหรือว่า โอนเงินกลับไปยังประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมา เป็นในภาคพื้นของแรงงานในการทำงานมากกว่านะสำหรับพวกบรรดา ชาวฟิลิปปินส์นะฮะ อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ พอพวกเขาทำงานได้เนี่ยก็จะ นำรายได้เนี่ยส่งกลับไปยังประเทศบ้านเกิดก็คือฟิลิปปินส์นะครับ เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ชาวฟิลิปปินส์นี่เป็นกลุ่มชาวคริสต์นะครับ นี่มีร้านทำผมร้านขายพวก จิวเวลรี่เครื่องประดับนะครับ ดูบรรยากาศนะครับร้านขายทองนะฮะ เนี่ยครับบรรยากาศในวันอาทิตย์ครับคือวันอื่นๆเนี่ยผมเคยมาเดินมาสำรวจเนี่ยบรรยากาศไม่ได้คึกคักแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะคึกคักกันโดยเฉพาะ วันอาทิตย์เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของร้านอาหารนะ ก็จะมีพวกของกินพวกขนมต่างๆของทาง ฟิลิปปินส์นะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็นจุดของร้านอาหาร เนี่ยร้านอาหารด้านนี้นะฮะ ก็นอกจากที่จะเป็นแหล่งที่จะมีสินค้าของทางฟิลิปปินส์มีชาวฟิลิปปินส์ อยู่กันเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่ บรรดาชาวฟิลิปปินส์เนี่ยมักจะมานัดพบแล้วก็สังสรรค์กันนะครับ ในกลุ่มของแรงงานชาวฟิลิปปินส์ที่ทำงานอยู่ในกรุง Kuala Lumpur นะครับ ด้านนี้นี่เป็นร้านขายพวกแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะครับ เนี่ย ตรงนี้นี่ก็จะ ขายพวกสินค้าของทางฟิลิปปินส์นะเป็น คล้ายๆกับ มะนิลามาร์ทนะครับขายสินค้าของทางฟิลิปปินส์นะครับ สินค้านี่ก็จะนำเข้ามาจากประเทศฟิลิปปินส์นะฮะตรงนี้ก็เป็นขนมนะฮะ ตรงนี้นี่ก็เป็น อ๋อเป็นพวก ของใช้พวกอุปกรณ์พวกซันซิลทำผมนะครับ บางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของฟิลิปปินส์ทั้งหมดนะ แต่หลักๆเนี่ยหลายอย่างเนี่ยก็นำเข้ามาจากฟิลิปปินส์นะครับพวกขนมพวก ของกินนะขนมขบเคี้ยวอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีราคาติดบอกชัดเจนนะครับ ก็ขายในสกุลเงินของทาง Malaysia ก็คือเงินริงกิตนะครับ เนี่ยก็จะเป็นล็อกๆไปนะบางล็อกนี่ก็ปิดอยู่นะครับ คือค่าเช่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะแพงนะเพราะว่าอยู่ในย่าน ทำเลที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในย่านไชน่าทาวน์ซึ่งถือว่า เป็นหนึ่งในย่านท่องเที่ยวของที่กรุง Kuala Lumpur นะครับ นี่คือบรรยากาศของบริเวณจุดชั้นแรกหรือว่า บริเวณชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับขายพวกเครื่องประดับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะ นะครับที่เราเห็นพวกคนหน้าผิวคล้ำๆดำๆเนี่ยก็จะมาจากพวกทางบังคลาเทศจาก เนปาลจาก มีพม่าบ้างนะฮะ นี่ก็ร้านขายกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ นะครับกระเป๋า ดอยเตอร์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าของปลอมทำเหมือนนะครับสินค้ามือสองพวกนี้นะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของบริเวณชั้นแรกครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศยังส่วนอื่นๆของห้างโกตารายากันต่อครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณพื้นที่ชั้นที่สองนะครับ นะครับก็จะมีร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับร้านขายเสื้อผ้าร้านขายรองเท้า ขายพวกกระเป๋าเดินทางนะฮะ นี่กระเป๋าเดินทางแบบล้อลากจะเป็นแบบเป้สะพายก็มีนะครับ นี่ก็ร้านขายเสื้อผ้านะครับ ฮัลโหล ตรงนี้ก็เสื้อผ้านะครับ สาวฟิลิปปินส์นี่ก็ นิสัยส่วนใหญ่นี่ ส่วนใหญ่คนฟิลิปปินส์เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็จะชอบในการร้องรำทำเพลงนะฮะ แล้วก็จะดูสนุกสนานนะครับ ในร้านขายเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านรับแลกเงินนะครับโอนเงินกลับไปยังต่างประเทศ นะฮะ ก็จะมี rate ราคาบอกกำหนดเอาไว้นะฮะสำหรับสกุลเงินต่างๆนะครับ ร้านทำผมนะครับก็จะมีทั้งร้านแบบที่เป็นเสริมสวยแล้วก็ตัดผมของผู้ชายครับ มีทั้งซาลอนแล้วก็มีทั้ง barber อันนี้ก็ขายพวกผลไม้นะฮะ ขายพวก ขนมปังนะครับแล้วก็มีเป็น อาหารขายด้วยนะฮะ เนี่ยครับก็มีหลากหลายทั้งร้านทำผมร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตรา นะครับ นี่ก็ของสินค้ามีแบบเซลล์ด้วยนะของ Adidas นะฮะ นี่ครับเดินอยู่ที่นี่เนี่ยนึกว่าเดินอยู่ในกรุงมะนิลานะครับจริงๆไม่ใช่นะที่นี่ก็คือ Kuala Lumpur ในประเทศ Malaysia นะครับร้านพวกขาย รองเท้าเสื้อผ้านะครับ นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณชั้นที่สองนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศบริเวณ จุดชั้นที่สามกันต่อครับ ครับตอนนี้นี่ก็มาอยู่บริเวณพื้นที่ชั้นที่สามของห้างโกตารายาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะขายสินค้าของทางฟิลิปปินส์นะครับ มีเป็นอะโวคาโดนะฮะ นี่ครับ อะโวคาโด from from Philippines อ๋อ yes eighteen eighteen ringgit อ๋อ no thank you นะครับ ก็มีของขนมขายนะครับ อันนี้ก็ร้านทำผมนะฮะ Forex Cargo Malaysia นะครับ เดินไล่ดูไปทีละล็อกทีละล็อกนะครับ อ๋อ ตรงนี้นี่เป็นร้านอาหารนะครับ Restaurant อิซาปินอยครับ ก็แน่นอนนะ ปินอยนี่ก็ เป็นชื่อร้านของฟิลิปปินส์ ชั้นที่สองนะฮะอ๋อตรงนี้นี่รู้สึกจะเป็นชั้นที่สองนะตอนแรกนี่ชั้นล่างสุดเป็นชั้น G หรือ ground floor นะ แล้วก็ชั้นที่สองนี่ก็คือชั้นที่หนึ่งส่วนตรงนี้เนี่ย ที่ผมบอกชั้นที่สามเนี่ยก็เป็นชั้นที่สองก็เป็นเมนูอาหารของทาง ฟิลิปปินส์นะครับเนี่ยฮะมีเป็นขนมหวาน นะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็นพวก บรรดาร้านอาหารนะฮะผมเคยมานั่งกินเมนูอะฮาโลฮาโลนะฮะ นะครับบรรยากาศด้านภายในของ ร้านอาหารอิซาปินอยนะฮะ ดูครับโอ้โหเมนูอาหารของทาง ฟิลิปปินส์นะครับ ก็เป็นอาหารท้องถิ่นของเขานะฮะ ก็มีหลากหลายดีนะครับ หลากหลายเมนูเลย แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็น ที่สำหรับลูกค้าครับไปนั่งทานอาหารนะครับ ฟิลิปปินส์นี่ก็จะกินข้าวเหมือนกับคนไทยนะฮะ มีเมนูข้าวเนี่ยแล้วก็จะทานพวกกับ พวกกับข้าวต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่หลากหลายมากมาย ร้านขายเสื้อผ้านะครับ ที่นี่นี่ของขายนี่ก็จะมีเสื้อราคาไม่แพงนะห้าริงกิตสิบริงกิต นะครับ แต่เมนูอาหารเนี่ยเท่าที่ผมสำรวจมานี่อาจจะแพงสักหน่อยนะ เพราะว่า ด้านภายในเนี่ยก็ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ค่าเช่านี่ก็ ค่อนข้างจะแพงนะสำหรับ ค่าเช่าในแต่ละเดือนของ ในการขายของนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของแว่นตานะฮะ เดี๋ยวจะมีจุด ขึ้นไปอยู่ด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีจุดที่ขายของเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นี่ของก็จะ ขายมันเหมือนกันนะ พวกเสื้อผ้าพวก รองเท้าต่างๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศบริเวณ ด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ขึ้นจากบันไดเลื่อนมาก็เจอพวกร้านขายเสื้อผ้าเลยนี่ บรรดาพวกบรรดา ฮัลโหล อ่า อ่า Mabuhay อ๋อ เนี่ยครับร้านขายเสื้อผ้า นะครับ ก็มีพวกบรรดาชาวฟิลิปปินส์นี่ ก็มาเลือก สินค้าเสื้อผ้ากันนะครับ คือวันอาทิตย์นี่คึกคักมาก นี่ก็ร้านอาหารนะฮะ นะครับ บรรดาผู้คนชาวฟิลิปปินส์นี่ก็มานั่งทานอาหารอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ เนี่ยครับ เมนูอาหารต่างๆ คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำให้บรรดาพวกชาวฟิลิปปินส์เนี่ยรู้สึกเหมือน อยู่บ้านนะครับ คือเขาพูดกันว่าฟิลิปปินส์ feel like home นะฮะ ก็ มีความรู้สึกเหมือนกับได้อยู่บ้านนะ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นี่ก็ เป็น Little Manila นะครับ ก็ให้อารมณ์ความเป็นฟิลิปปินส์แบบโอ้โหแบบเต็มๆเลยนะฮะ นี่ครับ มีโซนขายเสื้อผ้าขาย อ่ารองเท้านะครับ นะครับ จากบริเวณ จุดที่ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ จากชั้นล่างสุดเลยครับ แล้วก็ขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นนะครับ เดินชมบรรยากาศกันนะครับ ร้านทำผมก็อยู่ด้านนี้นะฮะ ด้านบนนี้ตรงนี้ก็มีร้านทำผมอีกเช่นเดียวกัน นะครับ นะครับ ร้านทำผมบริเวณจุดชั้นด้านบน ตรงนี้นี่ ปิดนะครับ ล็อกนี้ปิด ก็มีทั้งร้านอาหารร้าน เสื้อผ้าร้านทำผมนะครับ มากมายหลากหลายนะฮะ แล้วก็ช่วงวันหยุดนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ก็จะมารวมตัวกันนัดพูดคุยกันสังสรรค์กันนะครับ เรียกว่าห่างจากบ้านเกิดมาแต่ก็ไม่เหงานะฮะ เพราะว่าได้มาอยู่ในชุมชน ที่ อยู่ในต่างแดนนะฮะ รวมกันก็จะเป็น Little Manila นะครับ นะครับ บรรยากาศจาก บริเวณชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่ก็ เป็นร้านอาหารนะครับ เมนูอาหารของทางฟิลิปปินส์นะครับ มีหลากหลายมีปลาหมูเนี่ยมีนะครับ คือเมนูของทาง Malaysia เนี่ยไม่มีหมูเพราะว่า เขาจะขายเป็นอาหารฮาลาลของทางมุสลิมนะ แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยทานหมูได้ เพราะว่า คนฟิลิปปินส์นี่ก็เป็น ชาวคริสต์นะครับ นับถือศาสนาคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาในเรื่องการรับประทานเนื้อหมูนะครับ ชั้นบนเท่าที่ผมสังเกตไปเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ที่ขึ้นไปสำรวจเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ แบบไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรขายครับ คือดูโล่งๆนะครับ นะครับบรรยากาศ ของบริเวณชั้นบนตรงชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกชั้นหนึ่งที่ดูที่จะ คึกคักนะครับ ส่วนชั้นด้านบนเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของห้างโกตารายาครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันอาทิตย์นะ ก็บรรยากาศก็จะคึกคักแบบนี้นะฮะ นี่ครับส่วนตรงนี้นี่ก็จะ เป็นบรรยากาศ อีกครั้งหนึ่งครับที่ผมถ่ายชมครับจากชั้นล่างชั้นบนแล้วก็ ขึ้นมาเรื่อยๆตามบันไดเลื่อนนะครับนี่คือบรรยากาศของ ห้างโกตารายาครับในกรุงกัวลากรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของห้างโกตารายาครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Little Manila ครับที่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ